สวัสดีสวีดัสจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน มาพบมาพ้อกับ Madam Esan Pasaab Chanel แล้วนะจ๊ะพี่น้องเนาะเอ้ามื้อนี้มาดามก็บ่มีหยังหลายเลยจ้ะพี่น้องหลังจากที่มาดามก็บ่ได้ลงคลิปมาสี่ห้ามื้อแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่รู้ว่าสิเอาคลิปอิหยังมาลงสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออมาดามก็คิดบ่ออกก็เลยพอดีว่ามื้อนี้มาดามคิดออกก็เลยอยากมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า หลังจากที่มาดามได้เริ่มขายน้ำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะน้ำปั่นมาประมาณสองอาทิตย์แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอืมผลตอบรับก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะพี่น้องอืม ก็พออยู่ได้จ้ะพี่น้องมื้อขายได้น้อยมื้อขายได้หลายจ้ะพี่น้องบางมื้อก็ขายได้ สองสามแก้วก็มีจ้ะพี่น้องอืม บางมื้อก็ขายได้หลายได้เงินเป็นสี่ห้าร้อยก็มีจ้ะพี่น้องอืม นี่แหละเนาะจ้ะพี่น้องเนาะธรรมชาติของการเป็นแม่ค้าของการขายของเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบางมื้อก็ขายได้บางมื้อก็ขายบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะต้องทำใจยอมรับแล้วก็ต้องเข้าใจจุดๆนี้นำเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าสิขายดีตลอดซุมื้อเด้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะส่วนหมูปิ้งของมาดามก็ ก็บ่ค่อยขายดีปานใดจ้ะพี่น้องหมูปิ้งก็ได้อยู่มื้อละสิบไม้สิบห้าไม้แหละจ้ะพี่น้องอืมมาดามก็บ่ได้ปิ้งหลายหรอกจ้ะพี่น้องอืมก็ปิ้งกะว่า ขายให้มันเบิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มื้อเช้านี้มาดามก็ปิ้งสิบไม้จ้ะพี่น้องอืมปิ้งสิบไม้ก็ขายหมดอยู่จ้ะพี่น้องคันมาดามปิ้งหลายผัดขายบ่หมดก็ มันก็ บ่ดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเฮาปิ้งหลายมันขายบ่เบิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาดามก็เลยว่าปิ้งกะว่าให้มันขายหมดก็พอเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอืม ส่วนน้ำนะมาดามก็พอได้ขายอยู่จ้ะพี่น้องส่วนมากก็สิเป็นเด็กน้อยเด็กน้อยมาซื้อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอืม ก็สิเป็น ส่วนมากก็เด็กน้อยมาซื้อน้ำปั่นล่ะจ้ะพี่น้องชาไข่มุกแหละอืม มาดามก็เฮ็ดแบบว่าให้เขากินแซ่บเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออสมมาพาควรล่ะจ้ะพี่น้องเนาะสิเฮ็ดเฮ็ดน้อยหลาย แก้วน้อยๆหลายก็สิมาขายแพงๆมันก็ มันก็รู้สึกจั่งใดอยู่เนาะจ้ะพี่น้องมาดามก็บ่สบายใจเนาะจ้ะพี่น้องเอาเอาเป็นว่า ขายได้ก็เป็นพอจ้ะพี่น้องมาดามบ่เน้นกำไรบ่เน้นหยังดอกจ้ะพี่น้องให้เขาได้กินแซ่บจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาดามก็ว่าสิเข้าไปซื้อของในเมืองจ้ะพี่น้องจากแต่ก่อนนี่ที่มาดามเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์บ่เป็นเลยได้พี่น้องเอ้ย บ่เคยขับเลย ย้านอืมว่าที่นี่ มันต้องไปเองให้เป็นเลยพี่น้องเอ้ยบัดทีนี้มาดามก็ได้มอเตอร์ไซค์คันเก่าของมาดามแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ คันนั่นแหละที่มาดามเคยไปทำงานก่อสร้าง แต่โดแล้วล่ะพี่น้องเป็นสิบกว่าปีแล้วล่ะเออมาดามก็ซื้อสด ซื้อสดกับอาจารย์น้องล่ะเป็นมอเตอร์ไซค์จักมือใดเขาบ่รู้หรอกจ้ะพี่น้องแต่มันสภาพก็ยังใช้งานได้ดีอยู่มาดามก็เลย เอามาใส่วันนี้ สิไปถาให้แต่น้องชายมาดามพาไปตลาดเนาะ มาดามก็เกรงใจเขาเนาะมันก็เลยต้องหัดไปเองจ้ะพี่น้องเออก็เลยลองหัดขับเบิ่งตอนนี้ก็ละขับเป็นแล้วจ้ะพี่น้องเออ ก็พอขับไปได้จะไปในเมือง อืมแต่ว่ามาดามหั้นบ่มีใบขับขี่บ่มี อีหยังทั้งสิ้นดอกจ้ะพี่น้องก็ไปแบบ ต้องระวังอะจ้ะพี่น้องเออ ต้องสังเกตเพราะว่าเจ้าของบ่มีอันเอกสารหยังถูกต้องเนาะพี่น้องเนาะ อืมก็ต้องไปแบบระวังอะจ้ะพี่น้องอืมตอนนี้มาดามก็ไปตลาดมาได้ไปตลาดเท่าในเมืองหมดเลยจ้ะพี่น้องในเมืองนครพนมไปมาหาเทื่อจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปอีกมื้อนี้สิไปซื้อของ พวกแก้วพวกอิหยังนั่นแหละอุปกรณ์ในการเฮ็ดน้ำปั่นแล้วมันบางอย่างมันก็ใกล้สิหมดแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเราสิถ่าให้มันเบิดเลยก็ มันบ่บ่แม่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็ต้องซื้อมา มาอันสำรองไว้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเออ นั่นล่ะจ้ะพี่น้องบัดนี้มาดามก็เลยคิดไอเดียว่าอยากสิลองซื้อพวก ต้นหอมผักชีพวก กับข้าวจ้ะพี่น้องกับข้าวที่เขาเจ้ากินกันน่ะอืมอยากลองซื้อมาลองขายเบิ่งอยู่แต่ว่าก็ยังคิดหน้าคิดหลังอยู่จ้ะพี่น้องมันสิ ขายได้บ่หรือจั่งใดแต่ว่ามาดามต้องตื่นแต่ตีสี่พู้นเดะ แต่ปกติมาดามก็ตื่นตีสี่อยู่แล้วจ้ะพี่น้องเออตื่นตีสี่ซุมื้อแล้วถึงเวลามันก็รู้สึกตัวเลยเนาะจ้ะพี่น้องอืมแต่ว่ามาดามก็ต้องไปตลาดเองแต่เช้าเดะตีสี่ครึ่งตีห้าพู้นเดะก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปเองแต่ มาดามก็อยากลองอยากลองเบิ่งอยู่จ้ะพี่น้องขายพวกกับข้าวสดนั่นแหละพวกปลาทูพวกต้นหอมผักชีพวกผักเพิกทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละจ้ะพี่น้องอืม บางเทื่อมาดามก็คิดว่าสิลองขายอั่นส้มตำเบิ่งจ้ะพี่น้องอืมพอได้ขายมื้อละสามสี่ห้าครกก็พอ อยู่ได้ก็เอาแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่แหละจ้ะพี่น้องคือชีวิตของมาดามเนาะจ้ะพี่น้องเนาะหลังจากที่ออกมาจากงานโรงงานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคนเฮาซุมื้อนี้อยู่ไสมันก็ต้องหาเงินซื้อกินเบิดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ต่างจังหวัดเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเงินมันเป็นปัจจัยสำคัญของทุกๆคนในทุกมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาต้องรู้จักพึ่งตัวเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคำไผขยันนี่ รอดอยู่รอดแน่นอนจ้ะพี่น้องบ่มีอดตายดอกจ้ะพี่น้องเอ้าสำหรับมื้อนี้มาดามก็ มาขอกำลังใจจากพี่จากน้องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่ว่ากำลังใจที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของมาดามเองนี่แหละจ้ะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับ ทุกๆคนที่กดไลค์กดคอมเมนต์กดปุ่มติดตามกดปุ่มกระดิ่งมาดามก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับมาดามได้มี กำลังใจได้เฮ็ดคลิปออกไปสู่พี่น้องฟังนะจ้ะพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวลืมมาดามเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้มาดามก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย